สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C ทู M P O S นะครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเพิ่มสต็อกนะครับ สต็อกก็คือจำนวนสินค้านะครับในโปรแกรมนะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับ มีสินค้าอยู่สองรายการนะเป๊ปซี่และโค้กนะตัวนี้จะเป็น จำนวนสินค้าจำนวนสต็อกคงเหลือ นะครับ คงเหลือณปัจจุบันนะฮะมีอันนี้เป๊ปซี่สามขวดโค้กห้าขวด วิธีการเพิ่มสต็อกเพิ่มจำนวนสินค้าในโปรแกรมนะครับมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่ง่ายๆนะครับก็คือคลิกที่ปุ่มนี้นะครับก็คือสมมุติเราเอาเป๊ปซี่เข้ามาในร้านนะฮะ สิบขวดนะครับ เราก็สามารถคลิกที่ตรงนี้นะครับ สิบขวดนะครับณปัจจุบันมีอยู่สามขวดใช่ไหมครับเราเอามาเพิ่มสิบขวดก็จะกลายเป็นสิบสามขวดแล้วก็ใส่อย่างนี้ตรงๆเข้าไป เป็นสิบสามขวดเห็นไหมฮะ ส่วนโค้กเอามายี่สิบขวด ก็จะบวกกับห้าก็กลายเป็นยี่สิบห้าขวด อ่าแบบนี้นะครับ ตรงช่องนี้จะเป็นการแก้ไข นะครับซึ่งจะมีประวัติการแก้ไขสต็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับเราก็จะเห็นว่า จากเดิม สาม นะครับสต็อกที่แก้ไขเป็นเท่านี้ ก็คือเพิ่มมาสิบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วิธีการเพิ่มสต็อกแบบที่สองนะครับจะเป็นการเพิ่มสต็อก เพิ่มตามจำนวนและรายการ ตามบิลนำเข้าบิลซื้อของเรานะครับก็คือเมนูตรงนี้นะครับนำเข้าสต็อกจะเป็นการเพิ่มนะฮะ สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดที่สินค้าเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เพิ่มได้หลายตัวนะครับ หรือ ค้นหาตามชื่อสินค้าก็ได้นะครับถ้าสินค้านั้นไม่มีบาร์โค้ด อย่างนี้นะครับ จากเดิม สต็อก อันนี้เป๊ปซี่สิบสาม ยี่สิบห้าเดี๋ยวเราจะเพิ่มอย่างละสิบ ขวดนะครับ อย่างละ สิบขวดนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกเลยอ่าเรียบร้อยนะครับมาดู สต็อกที่รายการสินค้าเห็นไหมฮะ จากสิบสามก็กลายเป็นยี่สิบสาม จากยี่สิบห้าก็กลายเป็น สามสิบห้าเห็นไหมฮะอันนี้คือจำนวนสต็อกคงเหลือ นะครับตรงนี้ โอเคครับมีสองวิธีนะครับการเพิ่มสต็อกในโปรแกรม C ทู M P O S นะโอเคสวัสดีครับ